สวัสดีครับผมพบกับช่างเก่งแล้วนะครับผมวันนี้จะพามาดูนะครับ จักรโพ้งม้าบินนะครับ สีแดงแบบนี้นะครับ เป็นม้าบินของจีนนะครับแต่ก็ ฝีเข็มออกมาก็อย่างว่านะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ลูกค้า เขาเอามาให้ซ่อมนะครับก็คือ ฝีเข็มกระโดดนะครับ ฝีเข็มกระโดดแล้วก็ ตัวอะไหล่นะครับไม่ค่อยดีหลายตัวเหมือนกันนะครับผมก็ทำการแต่งจัดระบบใหม่หมดเลยนะครับผม นี่ก็ได้ฝีเข็มออกมานะครับก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับของเดิมๆเขานะครับ แบบนี้นะครับ กว่าจะปรับแบบนี้ได้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับผม กว่าจะได้ที่ได้ทางกว่าจะเข้าระบบเขานะครับนี่นะครับก็ปรับหน้าตาฝีเข็มก็ได้ออกมาประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ว่าผมจะมาพูดเรื่องถึงการปรับถี่ห่างนะครับผมวันนี้ จะมาบอกวิธีการปรับถี่ห่างของฝีเข็มตรงนี้นะครับให้ถี่นะครับและก็ห่างนะครับอยู่จุดไหนนะครับผม ก็จะมาบอกให้นะครับว่า จะมีการปรับอยู่นะครับผม ไม่ใช่ว่าตัวนี้มันจะตายตัวมาจากโรงงานนะครับฝีเข็มตัวนี้เราสามารถปรับเองได้นะครับ เราจะเอาถี่เอาห่างให้ฝีเข็มสวยแค่ไหนนะครับเราสามารถปรับได้นะครับผมเราไปดูวิธีการร้อยด้ายกันก่อนนะครับแบบแรกนะครับ การร้อยด้ายนะครับจักรโพ้งตัวนี้นะครับจะเป็นการร้อยด้ายแบบกันกับตัวจักรโพ้งม้าบินสีเขียวๆนะครับผมจะร้อยการร้อยด้ายจะเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะมานะครับจากตัวด้านบนนะครับจะมารูนี้นะครับแล้วมาออกรูนี้นะครับ จากร้อยจากด้านล่างขึ้นนะครับโผล่ขึ้นแล้วก็วนลงแบบนี้นะครับแล้วก็มาร้อยเข้าตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็มาเข้าตะขอตรงนี้แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาเข้าตัวตะขอ ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ ร้อยจากด้านในมาด้านนอกนะครับแล้วก็พอจาก เสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมีรูด้านบนอีกอันนึงร้อยจากด้านนอกเข้าด้านในนะครับเสียบเข้ากลับเข้าไปนะครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้มาพาดไว้ตรงหัวน็อตตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับแล้วก็ปิดฝานะครับ ส่วนตัวฝั่งนี้นะครับตัวฝั่งนี้เราก็จะร้อยเหมือนกันเลยกับตัวเขียวนะครับก็จะร้อยมาจากด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็คือลงรูนะครับจากเส้นด้ายจากเสามานะครับนี่นะครับเป็นเสาแบบนี้นะครับหรือว่าเสาจากเล็กที่เขาแถมมาให้นะครับ ลงรูแบบนี้นะครับแล้วก็มาออกตรงนี้นะครับ ออกจากตรงนี้นะครับแล้วก็มาเข้ารูตรงด้านข้าง ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับรูตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็พาดขึ้นมานะครับพาดขึ้นมาแล้วก็มาเข้าท่อตรงนี้นะครับ พอมาเข้าท่อตรงนี้แล้วนะครับก็จะมาทะลุออกท่อตรงนี้นะครับ พอทะลุออกท่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเข้าตัว ตะขอที่อยู่ด้านล่างนะครับผม ตะขอตัวเงาๆตรงนี้เห็นไหมครับตัวเงาๆตรงนี้นะครับ เล็กๆข้างล่างเนี่ยครับเห็นไหมครับ พอเข้าตะขอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วทีนี้เราก็หมุนล้อจักรนะครับไปด้านหลังนะครับ พอหมุนไปด้านหลังเสร็จแล้วเราก็จะเจอตะขอตัวใหญ่นะครับเลื่อนลงมาแบบนี้นะครับเราก็จะร้อยด้ายจาก ด้านในนะครับออกมาด้านนอกนะครับเข้าหาตัวเสร็จเรียบร้อยตรงปลายนะครับตรงปลายตะขอนะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะมีรูให้ร้อยเหมือนกันนะครับร้อยจากด้านนอกเข้าด้านในนะครับผมพอร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเส้นด้ายขึ้นมานะครับแล้วก็มาพาดวางไว้บนตรงนี้พาดไว้บนนี้เลยนะครับแล้วก็ปิดฝานะครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็ด้ายมาพาดไว้นะครับ ส่วนตัวด้านบนนะครับตัวด้านบนก็จะร้อยแบบนี้นะครับ ร้อยจากด้านบนนะครับลงล่างนะครับเสร็จแล้วก็ร้อยจากด้านล่างนะครับขึ้นข้างบนเสร็จแล้วก็วนขวานะครับ วนขวามาเข้าในช่องสิงตรงนี้นะครับ แล้วก็มาออกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมานี่นะครับแล้วก็วนลงนะครับส่วนตัวนี้วนลงเหมือนตัว S นะครับวนลงเหมือนตัว S จากซ้ายนะครับวนมาแล้วก็มาขวานะครับแล้วก็ลงตรงนะครับผม นี่นะครับมาเข้าเส้นเข็มเลยนะครับแบบนี้นะครับผม นะครับ แล้วนะครับผมจะโพ้งให้ดูก่อนนะครับว่าลักษณะผีเข็มนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ผีเข็มนะครับออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ห่างนะครับถ้าเราอยากให้ถี่นะครับอยากให้ถี่นะครับจะอยู่ที่ด้านหลังตรงนี้นะครับผม ช้าหน่อยนะครับเพราะว่า ตัวสายไฟเขาไม่ได้เอามานะครับผมทำการต่อตรงนะครับจ้ำตรงนะครับ ตัวนี้สายไฟนะครับ จะพามาดูนะครับตัวถี่ห่างนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นน็อตตรงนี้ไหมครับ มอเตอร์นี้สามารถผลักออกได้นะครับถ้าเป็นม้าบินแบบนี้นะครับจะเป็นมอเตอร์ในตัวนะครับเขาจะติดมากับตัวเครื่องเราสามารถผลักมอเตอร์ออกไปได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นน็อตตรงนี้นะครับเป็นน็อตตัวตั้งถี่ห่างนะครับจะอยู่ด้านหลังหัวจักรนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับ เป็นน็อตเบอร์7นะครับเบอร์7ก็คือตัวที่เรา ทำการเปลี่ยน ประแจเปลี่ยนไอเข็มนะครับผมตัวนี้นะครับใช้ตัวเดียวกันนะครับกุญแจนะครับเราก็จะมาหมุนตัวนี้นะครับ หมุนตัวนี้ลงนะครับหมุนลงหมุนลงคือคลายออกนะครับพอคลายออกเสร็จแล้วตัวนี้นะครับ เขาจะสามารถขยับเข้าออกได้นะครับ พอหลวมๆนะครับ นี่นะครับเขาก็จะสามารถดึงเข้าดึงออกได้แบบนี้นะครับถ้าดึงขึ้นมาแบบนี้สูงนะครับระดับสูงแบบนี้นะครับจะเป็นห่างนะครับถ้าเราอยากให้ถี่นะครับเราก็ ดันเข้าไปข้างในนะครับดันเข้าไปข้างใน แล้วก็ แตะล็อกน็อตแตะไว้นะครับถ้าเข้าไปสุดก็จะถี่ยิบเลยนะครับเราก็เอาแค่พอดีพอดีนะครับ แล้วก็ลองดูนะครับลองล็อกดูก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาถี่ห่างแค่ไหนเราก็ล็อกก่อน แบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อย ล็อกแค่พอตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปลองโค้งดู ปึ๊บ ไม่ได้ยึดน็อตมอเตอร์ไว้เลยหลุด นะครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ไปลองโพ้งดู ว่า หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ผีเข็มก็จะถี่ขึ้นเห็นไหมครับ ข้างล่างยังเป็นของเดิมอยู่ยังไม่ได้ปรับนะครับตัวข้างบนปรับแล้วนะครับเราปรับน็อตตัวนั้นเข้านะครับขยับน็อตเข้าข้างในนะครับพอเข้าข้างในแล้วทีนี้เขาก็จะผีเข็มก็จะถี่ขึ้นเห็นไหมครับ แล้วตัวด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะห่าง จะถี่นะครับ ให้ดูด้านหลังอีกที นี่นะครับเห็นไหมครับด้านหลังก็จะห่างนะครับ ข้างล่างนี่คือยังไม่ได้ปรับนะครับจะห่างแบบนี้แต่ที่เราปรับแล้วก็คือตัวด้านบนนะครับก็จะถี่ขึ้นแบบนี้นะครับผมแต่อยากให้ถี่กว่านี้ก็สามารถเข้าได้อีกนะครับผมนี่นะครับ ถ้าเขามาจากโรงงานนะครับบางทีเขาห่างแบบนี้นะครับมันก็จะไม่สวยนะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบงานพะโหลนะครับผมถ้าเราเสื้อผ้าของเราเราอยากให้แน่นหนาโพ้งให้ตะเข็บแน่นนะครับไม่ปิง่ายนะครับเราก็เอาทีๆไปเลยนะครับนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับหรือว่าจะถี่กว่านี้ก็ได้นะครับเราก็สามารถเพิ่มเข้าได้นะครับผมหรือว่าจะให้ห่างเราก็สามารถขยับเองได้เลยนะครับผม วิธีการนะครับปรับ ที่ห่างก็จะประมาณนี้นะครับผม สวยงามนะครับ อันนี้ผ้าธรรมดานะครับเดี๋ยวผมก็จะลองผ้า นี้อีกดูอันนึงนะครับ ปรับแล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับอันนี้ผมตั้งศูนย์ใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับถี่แล้วนะครับนี่นะครับ ผ้าสองชั้นนะครับลองผ้าสองชั้นดูนะครับนี่สองชั้นนะครับ นี่นะครับผ้าสองชั้นเห็นไหมครับผีเข็มก็จะออกมาประมาณนี้นะครับหน้าตานะครับก็จะประมาณนี้ นะครับผมก็ไม่มีปัญหาแล้วเดี๋ยวผมลองผ้ายืดนะครับ นี่เป็นผ้ายืดนะครับผ้ายืดสปริงนะครับนี่ผ้ายืด ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ จากเย็บบางทีก็กระโดดนะครับจากโพ้งมาใหม่ๆผมลองก่อนที่จะปรับนะครับผมลองดูนะครับโพ้งไม่ติดเลยนะครับโดดยิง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 เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ โพ้งติดแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับตอนแรกมานะครับผมลองโพ้งดูนะครับกระโดดยิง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 เลยนะครับไม่ติดเลยนะครับ นี่ผ้ายืดนะครับผ้ายืด สปริงนะครับนี่โพ้งได้ สีม่วงอีกอันนึงนะครับ นี่นะครับผม ฝีเข็มนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ ผ้ายืดนะครับ ก็โพ้งได้นะครับ นี่ โอเคแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ การปรับถี่ห่างจักรโพ้งของม้าบินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามช่องไว้นะครับผม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ มีจักรมาทุกวันนะครับ หลายรุ่นหลายแบบหลายยี่ห้อนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับผม สำหรับใครถ้ามีจักรที่บ้านมีปัญหานะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร 0973396478 นะครับผม กับช่างเก่งรับซ่อมจักรนะครับผม ช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับ ติดต่อได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ทาง Facebook นะครับ แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ก็คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นจักรรุ่นไหนนะ ยี่ห้อไหนนะครับ ไม่ว่าซื้อมาจากไหนนะครับ ถ้าพังแล้วหาที่ซ่อมไม่ได้ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับจักรม้าบินนะครับ หัวสีแดงแบบนี้นะครับ ก็การปรับฝีเข็มก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม การร้อยด้ายแล้วก็การปรับถี่ห่างนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ